สวัสดีครับผมผมเซียงเมี่ยงครับกะมื้อนี้กะเพิ่งถ่ายหนังแล้วครับผมกะเลยพักกองครับกะน้องดาวเพิ่นกะถ่ายรูปอยู่ทางพุ่นพุ่นละ กะเฮาสิไป Happy วัน valentine น้องดาวกันครับ กะได้เตรียมของไว้แล้วละครับผมเดี๋ยวสิผมพาไปเอาของครับไป นี่
เนี่ย
นี่ครับได้ละดอกไม้เฮา
นี่ครับ
นี่ดิ
มีขนมปักกีนะครับโอ้
ตาหากวะ
นี่ครับผม กะขนมช็อกโกแลตนี่แทนความหวานของความรักครับกะดอกไม้กะสามสี่ดอกนี้ แทนหยัง
แทนความหักครับ
แจ้งความหาคือกันครับ
เออนะครับเฮาสิพากัน ไปเซอร์ไพรส์ครับ เพิ่นละเพิ่นถ่ายรูปกับบักแหงไปทางพุ่นครับไป
เอา
Happy วัน valentine ครับ
ขอบคุณค่ะ
กะคอยมีความรักที่ดีแล้วกะคอยมีความสุขครับ
แล้วก็ขอให้พี่เมี่ยงนะคะ มีความรักที่ดีนะคะ ใน valentine แล้วก็ตลอดทั้งปีนี้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมานั่งก่อนนั่งก่อน เอา เบิ่งมาอาจแกะขนมมากิน อุ้ย เป็นไงครับดอกไม้งามบ่ครับ
สวยค่ะ ซื้อตอนไหนนี่
กะ ซื้อไว้โดนละครับเอาไว้สิเซอร์ไพรส์น้องดาวนี่แหละ
ดาวก็มีของให้พี่เมี่ยงเหมือนกัน
เฮ้ย
เอ๊ะ
ขนมเฮ้ย โฆษณาปะเนี่ย <laughs>
ปิดปิดปิดได้นะคะ
อ่ะ อ๋อกินก่อน <laughs> เฮ้ยของผมได้นี่ครับ
หืม
อ๋อ เหนื่อยไหมเอากำลังใจมาฝากครับ ของน้องดาวได้
เราอยู่ตรงนี้เสมอนะ
เย้เด้อ อันนี้เป็นรส รสอย่างวะเดี๋ยวผมจะแกะมาซิมครับไหนเป็นรส รสเบนซ์เอ้า
รสสตรอเบอรี่นะคะ เอาปิดไว้
โอ้ย อืม อันนี้รสสตรอเบอรี่นะครับ มือกล้อง อืม
ต้องทำเป็นเขี้ยว
อืม อืม <laughs> อืม พูดหน่อย
พูดหน่อย
ครับผมกะเนื่องในวัน valentine ปีนี้นะครับผมกะขอให้คนเบิ่งทุกคนนะครับผมสมหวังกับความรักครับและกะ มีความรักที่ราบรื่นนะครับผมมักไผกะขอให้สมหวังครับผม
แอบชอบใครอยู่ สำหรับใครนะคะที่ผิดใจกันหรือว่างอนกันอยู่นะคะ ก็ขอให้คืนดีกันไวๆนะคะ ส่วนใครที่มีความรักที่ดีแล้วก็ขอให้ดีไปเรื่อยๆนะคะ ดีขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับผมกะ ส่วนตัวผมกะจักสิสมหวังบ่น้อ
ชอบใครอยู่หรือเปล่า
กะแถวๆนี้แหละ ครับผมกะ
ใคร
ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม
โอเค ฝาก
สวัสดีครับ
แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง
เซียงเมี่ยง Official ครับผมกะลูกชนะโปรดักชั่นนำด้วยครับผม
บ๊ายบายค่ะ